สวัสดีครับทุกคน สำหรับเกมค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ก็ถือว่ามีฟุตบอลที่ทำการแข่งขันกันพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันพุธกลางสัปดาห์มีให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์กันหลายคู่ทีเดียวนะครับ ไล่ตั้งแต่ตีหนึ่งเลยนะครับ เบอร์ลี่กับแอสตันวิลล่า เชลซีกับวูฟ ตีสองครึ่งมีไบรตันกับฟูแล่ม แล้วก็ตีสามสิบห้านะครับ มีเอเวอร์ตันเจอเลสเตอร์ แล้วก็แมนยูไนเต็ดเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ถือว่า หลายคู่น่าดูน่าเชียร์นะครับ มีถึง ห้า คู่ด้วยกันนะสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็มีกันโชเซียเอหนึ่ง หนึ่งคู่ด้วยนะ อตาลันตาเจอกับลาซิโอนะฮะ โอ้โห นี่คู่นี้ก็น่าดูนะ เออ น่าลุ้นน่าเชียร์เหมือนกันนะฮะ เตะตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้าด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกลีกรองๆแล้วครับสำหรับค่ำคืนวันพุธนะฮะ เอ่อ แล้วก็ อ๋อ อตาลันตากับอาลาซิโอนี่เป็นฟุตบอลถ้วยนะ อ่า ฟุตบอลถ้วยของอิตาลีนะครับ แล้วก็มียูเว่กับสปาลด้วยนะครับที่ทำการแข่งขันนะก็แล้วแต่ว่าจะเลือกชอบเลือกเชียร์ลีกไหนนะครับ คืนนี้คืนวันพุธกลางสัปดาห์ถือว่ามีฟุตบอลให้ได้ลุ้นกันพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเปิดโปรแกรมออกมานี่ครับผมโชว์โปรแกรมใน เอ่อ เว็บให้ได้ดูด้วยนะครับ ว่ามันมีฟุตบอลเยอะมากจริงๆนะครับ อ่ะ แต่ โฟกัสหลักๆนะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงก็คงจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมขอไปยกคู่ตีสามสิบห้านะครับ แมนยูไนเต็ดเล่นในบ้านโอลด์แทฟฟอร์ด รับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ดูคู่นี้หน่อยครับ เรทเปิดออกมา สาม เรทด้วยกันนะครับ แมนยูต่อลูกครึ่ง ต่อลูกครึ่งควบสอง และต่อ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งนะครับ มี สาม เรทราคาด้วยกัน ส่วนอัตราจ่ายเนี่ย อย่างเรทลูกครึ่งเนี่ย ถ้าเชียร์แมนยูจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ก็คือเชียร์หนึ่งร้อยจะได้ แปดสิบแปด บาทนะครับ แต่ถ้าเชียร์เชฟฟิลด์นะฮะ อัตราจ่ายอยู่ที่ ลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ ตัวแดงนะครับ ก็คือเรทเนี้ยถ้าเชียร์เชฟฟิลด์นะครับ จะได้เต็มแต่เสียเสียแค่ เก้าสิบสี่ บาท ก็ยกตัวอย่างง่ายๆ หมายถึงว่าถ้าเชียร์ หนึ่งร้อย บาทนะครับ จะได้เต็มก็คือได้ร้อย แต่ถ้าเสียก็คือเสีย เก้าสิบสี่ บาท อันนี้คือเรทที่เชียร์เชฟฟิลด์นะครับ ก็ แพ้ได้ หนึ่ง ประตู อ่ะ ถ้าเป็นเรทนี้เชฟฟิลด์แพ้ได้ หนึ่ง ประตูนะครับ ก็ถือว่าได้เฮเต็มๆด้วยนะครับ ส่วนเรท อ่า ลูกครึ่งควบสองเนี่ยนะครับ ถ้าเชียร์ยูไนเต็ดนะครับ จะจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดสี่ ตัวแดงนะครับ เชียร์ร้อยได้ร้อย เสีย แปดสิบสี่ นะครับ อันนี้คือได้เต็มนะครับ แต่ถ้าเชียร์เชฟฟิลด์จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ก็คือเชียร์หนึ่งร้อยได้ เจ็ดสิบแปด บาท เข้าใจง่ายๆนะครับทุกคน ส่วนอีกเรทนึงนะครับ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเชียร์แมนยูไนเต็ดจะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด นะครับ คือจ่ายค่อนข้างน้อยเพราะว่าแหม เขาก็คงมองนะครับว่ามันก็มีโอกาสที่ยูไนเต็ดจะชนะถึง สอง ประตูนะครับ ก็จ่ายค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ ศูนย์จุดหกแปด แต่ถ้าเชียร์เชฟฟิลด์นะครับ จ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ตัวแดงก็คือได้เต็มเสีย เจ็ดสิบสี่ บาท ก็คือถ้าเชียร์ หนึ่งร้อย นะครับ ทุกครั้งนะครับ ผมจะยกตัวอย่างก็คือการเชียร์ หนึ่งร้อย บาทก่อนยืนพื้นนะครับ แต่ว่ายอดจำนวนที่ทุกคนเล่นก็แล้วแต่ว่าจะเลือกเล่นแบบไหนนะครับ ส่วนคู่นี้อัตรายิงมากยิงน้อยเนี่ยรวมๆแล้วก็คือจะต้องมี สี่ ดอกนะครับ อย่างลูก อ่าสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องถ้าจะเฮเต็มๆมันก็ต้องทะลุสามประตูนะครับอย่างสามลูกนะฮะถ้ายิงรวมกันสามดอกมันก็เชียร์ฟรีถูกไหมมันต้องลุ้นสี่ลูกอยู่ดีนะครับก็จะมี rate นี้แหละครับสองลูกครึ่งนะครับถ้ายิงกันเยอะหน่อยก็คือสามประตูใช่ไหมแต่ว่าจ่ายน้อยครับจ่ายอยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดหกห้า นะครับก็ได้แค่ หกสิบห้าบาทถ้าเชียร์หนึ่งร้อยบาทถูกไหมแต่ถ้าเชียร์ยิงน้อยนี่ก็จะจ่ายเยอะหน่อยนะครับก็คือจ่ายเต็มนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้ร้อยเลยแต่ว่าถ้าเชียร์หนึ่งร้อยจะเสียอยู่ที่เจ็ดสิบสี่บาทนะครับอันนี้คือ rate ยิงมากยิงน้อยนะครับอ่ะแล้วก็ถัดมาตรงนี้เป็นมุมทีมชนะนะครับเชียร์ยูไนเต็ดก็จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด ถ้าเชียร์เชฟฟิลด์ก็จ่ายอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดศูนย์ ถ้ามุมเสมออู้เสมอจ่ายเยอะนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่ หกจุดสองศูนย์ เลยนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้จบเลขคู่เลขคี่เนาะอ่าก็ตามนี้เลยนะครับข้างบนก็เลขคี่ข้างล่างก็เลขคู่ ส่วนครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกมุมนี้ครับอ่ะดูตรงนี้ก่อนนะครับมีสอง rate ด้วยกันนะครับครึ่งแรกสี่สิบห้านาทีนะฮะอัตราจ่ายนะครับเชียร์ยูไนเต็ดนะครับยูไนเต็ดต่ออยู่ที่เสมอ เอ่ออ่ะครึ่งควบลูกนะครับตรงนี้ครึ่งควบลูกนะครับก็จ่ายตัวแดงด้วยนะเนี่ยลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ตัวแดงจ่ายเต็มนะครับถ้ามีอย่างน้อยๆหนึ่งประตูก็จะได้เฮละนะแต่ว่าอาจจะเฮไม่เต็มอ่ะแต่ว่าก็ก็ถือว่าได้เฮละนะครับก็จ่ายเต็มด้วยนะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นครึ่งลูกนะครับครึ่งลูกยูไนเต็ดจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับส่วนเชฟฟิลด์ได้เต็มนะครับจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดสี่ ตัวแดงก็คือถ้าเชียร์เชฟฟิลด์ได้เต็มเสียก็เสียอยู่ลบ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับเชียร์หนึ่งร้อยก็เสียแปดสิบสี่บาทครับเข้าใจง่ายๆนะครับทุกคนแล้วก็นี่เป็นสูงต่ำครึ่งแรก ก็ ถือว่า ต้องมีสองประตูนะถ้ามุมนี้นะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับหนึ่งลูกนี่ อ่า ถ้าหนึ่งถ้ายิงแค่ลูกเดียวถ้าเชียร์แมนยูก็เสียมุมนึงนะเสียครึ่งนึงนะครับแล้วก็มีราคาหนึ่งลูกด้วยนะครับในครึ่งแรกนะครับ ก็ต้องต้องเชียร์สองลูกนะถ้าจะเชียร์ยิงเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูสถิติคู่นี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับคู่นี้เจอกันมาเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้ผลงานช่วงหลังแมนยูดีมากนะครับล่าสุด เอฟ เอ คัพชนะลิเวอร์พูล สามสอง ส่วนในเกมลีกในเกมลีกนี่ชนะมารัวๆนะครับมีชนะฟูลแลมแล้วก็บุกไปได้แต้มจากลิเวอร์พูลด้วยแล้วก่อนหน้านั้นก็ชนะเบอร์ลี่นะครับโอ้ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับส่วนเชฟฟิลด์นะครับตอนนี้คืออันดับเนี่ยจมอยู่ อันดับบ๊วยของตารางคะแนนนะครับมันต่างกันเยอะเลยนะครับเพิ่งจะมีห้าแต้มเท่านั้นเองนะครับ พวกเขาเนี่ยเพิ่งชนะพลีมัธใน เอฟ เอ คัพมาด้วยนะครับแต่ว่าในเกมลีกก็ยังกระท่อนกระแท่นนะนะฮะมีแพ้สเปอร์แล้วก็อาจจะมีชนะทางนิวคาสเซิลบ้างนะครับเป็นชนะเกมแรกของฤดูกาลด้วยนะนะ อ่ะนี่ฮะส่วนอันนี้เป็นตารางคะแนนนะแมนยูจ่าฝูงสี่สิบแต้มส่วนเชฟฟิลด์บ๊วยครับอันดับยี่สิบมีอยู่ห้าแต้ม สถิติเจอกันนิดนึงนะให้เทียบดูกันหน่อยนะฮะให้ให้ทุกคนดูนิดนึงนะ เจอกันมาเนี่ยล่าสุดแมนยูบุกชนะเชฟฟิลด์ได้ สามสอง แล้วก็ย้อนกลับไปก่อนหน้านู้นนะครับก็เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูชนะ สามศูนย์ เห็นว่าถ้าเล่นในบ้านนี่ก็ค่อนข้างจะเชือดขนมกินเหมือนกันนะสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับอ่ะทีนี้ดูจาก rate ที่เปิดออกมานะครับ เรทที่เปิดออกมาบังคับแมนยูไนเต็ดต้องมีสองประตูผมชอบ เรทตรงนี้นะครับลูกครึ่งนะครับก็คือบังคับสองประตูผมว่าแมนยูดีพอทำได้นะครับเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวกสิบในค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้เป็นอื่นไม่ได้นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จัดไปนะครับลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีครับ